งานแท้งานดีงาน pre-order งานนำเข้าจากอเมริกา สวัสดีค่ะ พบกับ Survivalthailand เช่นเคยนะคะทุกคนรอบนี้เรามาพร้อมกับ BUCK นะคะ กล่องสีเหลืองกล่องนี้นะคะ เป็นมีดพับนะคะทุกคน 284 Bantam นะคะ Knife BUCK Knife นะคะทุกคน น้ำหนักเบานะคะ ความยาวหัวมีดอยู่ที่ 3.75 นิ้วแค่นั้นเองนะคะทุกคน สวยๆแบบนี้เลยนะคะทุกคน ดีไซน์มีดเขาบอกเป็น drop point นะคะ ใบมีดทำจาก 420 HC Stainless Steel นะคะทุกคน และประกับข้างเขาทำจากไนลอน แล้วก็ขึ้นรูปเป็น BUCK ตรงตำแหน่งนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ดีไซน์ออกมาให้ทั้งคนถนัดซ้ายถนัดขวาได้ใช้ด้วยกันนะคะ หมุดตัวนี้เป็นตัวเปิดนะคะทุกคน นี่ และเวลาเราปิดนะคะ ดีไซน์การปิดของเขาเนี่ย คือบามีดพับบางเล่มก็จะเป็นระบบล็อก liner ใช่ไหมคะ ดันข้างๆแล้วก็ปิดมา แต่เล่มนี้นะคะ ล็อกเวลาปิดเขาก็กดตรงด้านหลังตรงนี้นะคะทุกคน นี่ ปิด แค่นี้ค่ะ สวยๆเล่มนี้ น้ำหนักเบานะคะ แค่ 1.5 ออนซ์แค่นั้นเองนะทุกคน ได้ทั้งคนถนัดซ้ายถนัดขวา นี่ BUCK USA นะคะ BUCK ก็ในแบรนด์ของ BUCK นะคะ แต่ละรุ่นนะคะ บางรุ่นก็ Made in USA บางรุ่นก็ Made in China นะคะ แต่ก็คือภายใต้แบรนด์ของ BUCK นะคะ และรุ่นนี้นะคะ BUCK รุ่นนี้เป็น BUCK USA นะคะทุกคน มีดพับงานดีๆ แบรนด์ดีๆ จาก BUCK นะคะ แบรนด์ที่หลายๆ คนคุ้นกันดีอยู่แล้วนะคะ แล้วเวลาเปิดนะคะ จะถนัดซ้ายถนัดขวาก็ดันตรงนี้ออกมา นี่ดังแก๊กนะคะ สวยๆ กับงาน BUCK ของเรานะคะ และนี่คือ BUCK 284 Bantam นะคะทุกคน จะเปิดมือเดียวเปิด 2 มือนะคะ ถ้าใครกำลังหามีดพับไซส์นี้อยู่นะคะ ขนาดกำลังดีเลยนะทุกคน จับเข้ามือได้แบบว่า เข้าพอดีพอดีมือดีมากเลยอะนะทุกคน สวยๆเล่มนี้นะคะกับที่นี่นะคะ Survivalthailand นะคะ ใครอยากได้มีดรุ่นไหนนะคะทุกคนสามารถที่จะทักทายเข้ามาคุยกับเราได้เลยนะคะทุกคนจะเป็นรุ่นไหนๆก็สามารถที่จะเข้ามาคุยกับเราได้นะคะทุกคนที่ LINE @Survivalthailand นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่กด follow เรานะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ คลิปต่อไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะกับ Survivalthailand คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ